เห็นไหมฮะจะเป็นเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะฮะถ้าหากว่าเป็นวอร์ดก็คือจะใสๆแบบนี้นะนี่นี่นี่คือเป็นวอร์ดนะฮะนี่นี่คือเป็นวอร์ดแต่ได้ไข่แล้วจะเป็นลักษณะขุ่นๆนะฮะมีสีขุ่น แบบนี้คือได้ไข่แล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือใหม่นะครับสำหรับวิธีการดูนะครับว่า วอร์ดของเรานะฮะได้ไข่แล้วหรือยังนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรา เอาละครับไปติดตามรับชมคลิปกันเลยครับ สำหรับวิธีการดูวอร์ดนะฮะว่า มีไข่หรือยังนะครับก็ มี เทคนิคนะฮะแล้วก็วิธีการดู ไม่ยุ่งยากนะฮะมี การดูหลายลักษณะนะครับ หากวอร์ดนะฮะอยู่ ในตำแหน่งที่เรามองเห็นได้ง่ายนะฮะอย่างอย่างอย่างแบบนี้นะครับก็จะดูง่ายนะครับว่ามีวอร์ดหรือยังนะครับ ในลำดับแรกนะฮะก็จะพา ให้ดูนะฮะลักษณะวอร์ดที่ยังไม่ได้ไข่นะครับ ก่อวอร์ดไว้นะฮะแล้วเราจะดูว่ามีไข่หรือยังนะครับให้เราดูที่ลักษณะวอร์ดเป็นหลักนะครับคือนะฮะถ้ามีเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะฮะจะเป็นเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะฮะเม็ดสีขาวๆขุ่นๆแปลว่า มีไข่แล้วนะฮะ อย่างหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับถึงจะเป็นวอร์ดลักษณะและดูเก่านะฮะแต่นะครับ ยังไม่ได้ไข่นะฮะยังไม่ได้ไข่นะครับเพราะว่า มีแต่เม็ดวอร์ดสีขาวๆใสๆนะฮะซึ่งเป็นฟองอากาศยังไม่มีขาวขุ่นๆให้เราเห็นนะครับ ลักษณะนี้แปลว่ายังไม่ได้ไข่แต่อย่างใดนะครับ นะฮะในตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะ นะฮะอย่างอย่างอันนี้ก็เหมือนเช่นกันนะฮะลักษณะแบบนี้คือยังยังไม่ได้ไข่นะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะไม่มีขาวๆเลยฮะเห็นไหมครับพอกดซูมแล้วจะเห็นแต่วอร์ดธรรมดานะฮะลักษณะนี้คือ ยังไม่ได้ไข่นะครับ นะฮะลักษณะของ ตัวผู้และตัวเมียนะฮะก็บ่งชี้ได้เหมือนกันนะครับว่าได้ไข่แล้วหรือยังนะฮะเช่นนะฮะในกรณีที่ตัวผู้นะฮะยังไล่ตัวเมียอยู่นะฮะแล้วไม่ได้เข้าเฝ้าวอร์ดนะฮะลักษณะแบบนั้นคือยังไม่ได้ไข่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่ตัวผู้นะฮะมีลักษณะเฝ้าวอร์ดนะฮะคืออยู่ใต้วอร์ดตลอดเวลานะครับแล้วตัวเมียนะฮะอยู่ตรงข้ามกับวอร์ดนะฮะ อันนั้นบ่งชี้ว่ามีโอกาสได้ไข่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็เป็นการดูอีกวิธีหนึ่งนะฮะเมื่อ วอร์ดของเราไม่แน่ชัดนะฮะว่ามีไข่หรือไม่มีไข่เราสามารถดูจากลักษณะตัวผู้และตัวเมียได้นะครับ ก็ยังไม่ได้ไข่นะฮะซึ่งตัวผู้จะเป็นการเกี่ยวเกี่ยวพานนะฮะเพื่อ ชักชวนตัวเมียมารัดใต้วอร์ดนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูลักษณะที่ได้ไข่แล้วเป็นแบบไหนนะครับ แล้วทีนี้แบบไหน คือไข่ปลานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะฮะคือแบบนี้คือที่ได้ไข่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ที่ได้ไข่แล้วนะฮะจะเป็นเม็ดสีขาวขาวขุ่นๆนะฮะในวอร์ด ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับ คือลักษณะนี้นะครับคือได้ไข่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะฮะถ้าหากว่าเป็นวอร์ดก็คือจะใสๆแบบนี้นะนี่นี่นี่คือเป็นวอร์ดนะฮะนี่นี่คือเป็นวอร์ดแต่ได้ไข่แล้วจะเป็นลักษณะขุ่นๆนะฮะมีสีขุ่น แบบนี้คือได้ไข่แล้วนะครับ ก็ แตกต่างกันนะฮะระหว่างวอร์ดกับไข่ วันนี้ผมก็ทำการเปรียบเทียบให้เพื่อนๆมือใหม่ได้รับชมนะฮะว่าแบบไหนเรียกว่าวอร์ดแบบไหนเรียกว่าไข่นะฮะ ถ้าได้ลักษณะนี้เราก็นำตัวเมียออกได้เลยนะครับ ในกระบวนการนี้ก็นำตัวเมียออกได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้ไข่แล้ว ทีนี้ก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งครับนั่นก็คืออ่า ไข่ที่ได้นะฮะวอร์ดที่มีนะฮะจะอยู่ใต้ใบไม้ ซึ่งนะครับเรา มองแล้วไม่แน่ใจนะฮะว่าได้ไข่หรือยังวิธีการสังเกตอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะว่า มันมีโอกาสจะได้ไข่แล้วนั่นก็คือนะฮะตัวเมียนะฮะจะอยู่ตรงข้ามกับวอร์ดนะฮะคือจะไม่อยู่เข้าไม่อยู่ใกล้วอร์ดนะฮะลักษณะลำตัวของตัวเมียจะจะผอมลงนะฮะ จะผอมลงนะครับพุงจะจะจะยุบนะฮะนั่นก็คือจะได้ไข่แต่ถ้าเกิดพุงยังป่องๆอยู่นะฮะแบบนั้นก็คือสันนิษฐานว่ายังไม่ได้ไข่นะฮะ ก็ เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ใช้ในการสันนิษฐานได้นะครับ
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะหวังว่าคงจะเป็นความรู้สำหรับมือใหม่หลายๆท่าน สำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะกด Subscribe ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระความรู้จากช่องบ้านปลากัด ระยองของเรา สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ